No masterpiece. 10 bad bitches and they after me.
ครับก็กลับมาพบกับผม Jack Racing นะครับผมวันนี้จะพามาดูกล่องไอ 2020 มาใส่ตั้งกล่อง SuperStorm พร้อมชุดโปร Smart Scan เนี่ยตัวเนี้ยครับผมก็สามารถ อ่านพวกค่าต่างๆ การทำงานของเครื่องยนต์ได้ทั้งหมดนะครับผมทุกเซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์เลย ใช่ก็จะมีแค่ปุ่มเดียวก็เราจะเข้าไปทำอะไรก็กดค้างครับผม ครับก็จะมีข้อดีก็สามารถลบโค้ดอัตโนมัติก็ได้นะโปรโมชั่นตอนนี้ครับผมมากล่อง AlphaTech SuperStorm 9,900 บวก 1,000 บาทได้Smart Scan ครับผม ก็ จะมาให้ดูอัตราการเร่ง All New D-Max 2020 นะครับผม เครื่อง 3,000 ครับ ไม่มีอะไรเลยก็มีแค่จัดทรงสวยงามเอาเป็นตัวเกียร์ธรรมดา โอเคครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอัตราการเร่งโดยคร่าวๆนะครับผมว่ามันตอบสนองดีแค่ไหน ดูกันเลย ครับผมก็ให้ดูอัตราเร่งกันโดยคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าการตอบสนอง ของเครื่อง 3,000 แล้วก็เกียร์ธรรมดาเนี่ย กับกล่อง SuperStorm เนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนครับยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ทางอู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามชุดโปร กล่อง 9,900 กับกล่องไอ Smart Scan ตัวเนี้ยอีก 1,000 บาท ยังไงก็ ทักเฟซทัก เพจแล้วก็โทรหาผมเลยครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากครับครับ
Scene with a donut. Whole team full of queens, gotta keep their eyes on me. Snake in the sky.